ขึ้นอำเภออะไร ไม่รู้เป็นอำเภอพระนครศรีอยุธยาหรือเปล่า ถ้าใครรู้ก็เม้นบอกด้วยนะคะ ทุกคนเคยมาไหม คือสวยงามมาก สร้างได้สวยงามมาก ใหญ่โตมากค่ะ ในบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีเจดีย์สมเด็จพระนเรศวร ใหญ่มากเลย แล้วก็มีเจดีย์ของพระพี่นางสุพรรณกัลยานะคะ แล้วก็ของพระมเหสีมณีจันทร์นะคะ ตั้งอยู่ข้างหลังแต่เราไม่ได้เดินไปถ่ายนะคะ ก็ไปไหว้อยู่แต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้ ก็คือรู้แค่ว่าอลังการมากค่ะ นี่นะคะ แล้วมีพิธีไหว้มีไก่สมเด็จพระนเรศวร ไก่ที่เคยอะไรนะ เคยชนไก่ใช่ไหม ชนไก่ได้บ้านเมืองคืนมาแล้วนะคะ